พี่ดีโอจะพาทุกคนผ่านไปถึงด่านห้าครับ
คนที่ดูอยู่นะผมบอกเลยว่ารอบนี้พี่ดีโอจะเป็นคนพาเราเข้าเส้นชัย
พี่ดีโอจะทำทุกอย่างให้เราได้เข้าเส้นชัยและได้มงกุฎพี่ดีโอจะอยู่กับเราจนถึงด่านสุดท้าย
คุณดูหน้าผมไว้ คุณดูหน้าผม
พี่ดีโอผ่านด่านสามได้ก็เหมือนได้มงแล้วครับ คุณอ๋องบอก
โอ้ย
พี่ดีโออย่าวิ่งผิดทางนะด่านเนี้ย ผู้นำโด่งมาแล้วครับผู้นำโด่ง แปลกๆนะแปลกๆนะน้องมาร์คแปลกๆนะ น้องมาร์คแปลกๆนะ
เอา
เฮ้ยทางนั้นเนี่ย
เอา
ไอ้เหี้ยกูอยู่เอ้าไอ้กูบอกได้ใจ
เอา
เหมือนเชลเลยอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยกูบักไม่เอา
เอา
อืมแปลกๆนะ
ไปเร็ว
ไปเลยแปด
เร็วเร็วเข้าเลยไม่รอไม่
แปดแปด
แปลกๆละ
แปดแล้ว
แปลกๆละกูเนี่ย กูเกมเกมพีคเพราะกูเลย
สองคนเข้าแล้วเนี่ย
เกมพีคเพราะกูเลย
เอ้าเราเข้าดิเราสองคน
ไม่ผมอยากจับกล้องพี่ดีโอเพราะว่ามาร์คตายมาร์คเลยอยากไปจับคนที่ผ่านก็คือมีพี่ดีโอพี่อาร์ตพี่จี้ใช่ปะ
ไม่ต้องพูด
ใช่ปะเอ้าพี่ดีโอไม่อยู่แล้วเหรอเอ้า
โอ้ยเหี้ยเลย
อ่อน
Easy game
นี่ผมจับ
มึงจับตาดูกูเลย
นี่ไงนี่ไงมาแล้วยูนิคอร์นพี่อาร์ตของเรานะครับ
เป็ดก็ได้เป็ด
เฮ้ยหมายว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยไปลุกลุกดิเออพื้นลื่นๆอย่ากระโดดเยอะพี่อาร์ต
เข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจ
อ่า ขึ้นปกติก็ได้ขึ้นปกติก็ได้ อ้าว
ได้ครับเชฟ
ได้อยู่ได้อยู่
จะไม่ทันแล้วนะครับ เฮ้ยนี่อะไรวะ
เชี่ยเอ้ยหายแล้วมึง
ได้อยู่
มึงน้ำมันอยู่ไหนแล้วน้ำอ่ะ
ยังยังกำลังขึ้นมาใกล้แล้วตกตกไม่ได้แล้วนะ
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวสุดท้าย
เฮ้ย
ถูกเรื่อง
สี่
เฮ้ย
สี่
นี่สินะ นี่สินะความหวังของหมู่บ้านของเรา
ไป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 เร็วเร็วเร็ว
แกมัน easy game ป่ะมา easy game ป่ะ
โอเค
เกมป่ะเราชนะหนึ่งก็คือชนะร่วม
ใช่เราชนะร่วม
ได้
ยังไงเลยวะ
เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เล่นจากจังหวะเป็นน้องเบนจี้ทำได้ดี
เออพี่ดีโอพาเราเข้าสู่รอบชิงได้จริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ช่วยตรงไหนเลย
เขาเรียกว่าส่งไป
เขาเรียกว่าส่งใจการที่แบบมานั่งดูอ่ะคือส่งใจยิ่งกว่าเล่นเอง
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยคนสองอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ยนั่นมันเลือกจะไปคนเดียวอ่ะ
โอเคเวลาระวังเลย
หลังเป็นไฟไปแล้ว
เอ้ยหนึ่ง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 ทุกคนหนึ่งหนึ่งอยู่ตอนนี้พี่จีของเราจะทำได้หรือไม่ พี่จี
กูไม่น่ารอดตัวเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เราแชมป์แล้วครับเราแชมป์แล้วครับ เราแชมป์แล้วพี่ดีโอจะพาเราแชมป์เป็นไงแต่พี่ดีโอทำอะไรทุกคนเห็นไหม โทษครับขอโทษครับโหวันนี้แม่งเก่งว่ะเรา ขอบคุณดาวมากๆเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับ
กดติดตามพวกเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ